โอเค สวัสดีครับ ใน EP นี้เราจะมาดูเรื่องการเขียนสคริปต์ด้วยภาษา C ตอนที่ 2 กันนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาดูหัวข้อที่ยังคงเหลืออยู่ในเรื่องที่เราควรจะรู้สำหรับภาษา C ใน HMI นะครับ นั่นก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเงื่อนไข การใช้พวก if else พวกนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีการพูดเรื่องวน loop ให้ตัวสคริปต์เนี่ยสามารถทำงานโค้ดอะไรบางอย่างซ้ำๆเรื่อยๆได้นะครับ แล้วเราก็จะมีการพูดถึงตัวอักษรนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องการสร้างฟังก์ชันเพื่อใช้ซ้ำในสคริปต์นะครับ ไว้เรามาดูกันเลยครับ กลับมาที่ตัว Script Editor ของเรานะครับ เปิดมันขึ้นมา เดี๋ยวในตอนนี้นะครับ เรามาสร้างสคริปต์ใหม่อันหนึ่งนะครับ ให้เรามาทางซ้ายบนกด new นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมขอเรียกว่า C Basic 2 แล้วกันนะครับ อย่างแรกที่เราจะพูดกันนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับ conditional statement นะครับ หรือว่าเงื่อนไขการทำงานนะครับ เวลาที่เราทำการเขียนสคริปต์นะครับ เราอยากจะมีการกำหนดเงื่อนไขด้วยคำว่าถ้าไฟติดให้อะไรบางอย่างติด หรือให้ค่าอะไรบางอย่างเปลี่ยนนะครับ หรือถ้าค่าอะไรบางอย่างมากกว่าค่าค่าหนึ่งนะครับ ให้ไฟติดอะไรพวกนี้ล้วนเป็นเงื่อนไขใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองเขียนกันนะครับ วิธีการเขียนนะครับ ให้เรานะครับทำการสร้างโค้ดนะครับ ที่เริ่มต้นด้วยคำว่า if ขึ้นมานะครับ if คือถ้าใช่ไหมครับ ตามด้วยวงเล็บนะครับ สิ่งที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้นะครับ ก็ต้องเป็นสิ่งที่พอทำการคำนวณค่าออกมาแล้วนะครับ ต้องเป็นค่าจริงหรือเท็จนะครับ และถ้าสิ่งที่อยู่ข้างในนี้เป็นจริงนะครับ โค้ดบล็อกที่อยู่ภายใต้ if เนี่ยก็จะทำงานนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมลองเขียนว่า if local bit 0 นะครับ หมายถึง lb 0นะครับ มีค่าเป็น 1 นะครับ หรือว่าติดนะครับ สังเกตว่าเวลาผมใช้ตัวมีค่าเนี่ย ผมเขียนเท่ากับ 2 ทีนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า comparison operator นะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือหาก local bit มีค่าติดอยู่ โค้ดภายในส่วนตรงนี้จะทำงานนะครับ เรามาลองดูนะครับ ถ้า local bit ติดนะครับ เราลองมาแก้ค่า local word ดูดีไหมครับlocal word ที่ 12 นะครับทำต่อนะครับ จะทำการเซตค่าเป็นอะไรบางอย่างให้กับมันนะครับ ลองเซตเป็น 555 นะครับ จากนั้นนะครับ หลังจาก if เนี่ย เราสามารถเขียน else ตามด้วยโค้ดบล็อกได้นะครับ ก็คือเป็นปีกาแบบนี้นะครับ ถ้าเงื่อนไขใน if ไม่เป็นจริง หรือว่าเป็นเท็จนะครับ สิ่งที่อยู่ใน else เนี่ยก็จะถูก run แทนนะครับ สมมุติเราลองให้ local word 12 เนี่ยมีค่าเป็น 666 ดูนะครับจากนั้นเราลอง compile แล้วมา test ดูนะครับลอง compile นะครับ พอเรากลับมาที่หน้านี้นะครับ ผมทำการสร้าง bit switch ของ lb0 มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ฟังก์ชันเป็น invert นะ แล้วผมก็สร้างไว้แถวนี้นะครับ แล้วผมก็จะ copy ตัว numeric display นะครับ แล้วก็แสดงที่ LW12 นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเรียกใช้สคริปต์อันนี้กัน เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เรามาลองเรียกใช้สคริปต์แบบ global script กัน ก็คือ run ตลอดทุกๆช่วงเวลานะครับ เดี๋ยวดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ กด new แล้วผมก็จะเลือกสคริปต์ C basic 2 ที่เราเพิ่งสร้างกันวันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ความถี่ในการ run script เนี่ยเกิดขึ้นทุก 50 millisecond นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็คอยเช็คอยู่ตลอดนะครับ ว่าเงื่อนไขอะไรบางอย่างเนี่ยที่เราเซตเอาไว้มันมีค่าเป็นจริงหรือเท็จเราก็ทำงานตามที่เราสั่งมันนั่นเองนะครับอ่ะกดโอเคนะครับ แล้วลอง offline simulate ดูมาที่ C language นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ LB0 เนี่ยไม่ติด ค่าเป็น 66 นะครับ อันนี้คือค่าที่อยู่ใน else ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราทำมันติดนะครับ ค่าก็เป็น 555 นะครับอันนี้เนี่ยคือเงื่อนไขที่ถูกสร้างขึ้นโดย HMI นะครับ ส่วนมากแล้วเวลาเราทำเงื่อนไขเนี่ยเรามักจะคุ้นเคยว่าเราต้องไปทำมันที่ PLC ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีการเขียนสคริปต์นะครับ เงื่อนไขเนี่ยสามารถเกิดขึ้นที่ฝั่ง HMI ได้เลยนะครับถัดมานะครับเราเปิด Script Editor ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาลองใช้keyword ที่ชื่อว่า else if กันบ้างนะครับ เพราะว่านะครับเวลาเราทำเงื่อนไขเนี่ยบางทีแล้วมันอาจจะมีหลายเงื่อนไขนะครับ ก่อนที่จะไปถึง else เนี่ยอาจจะมีการแทรกเงื่อนไขที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 อะไรไว้นะครับ การที่จะเพิ่มเงื่อนไขให้เราใช้คำว่า else if นะครับ ตัวอย่างนะครับผมทำให้ดู ผมลองเขียน if นะครับ local word ที่ 13 แล้วเดี๋ยวรอบนี้นะครับผมลองใช้เป็นค่ามากกว่ามั่งแล้วกัน ถ้ามันมีค่ามากกว่า 100 นะครับ อะไรบางอย่างในนี้ทำงานนะครับซึ่งอะไรบางอย่างเนี่ยผมลองให้เป็น local word 14 มีค่าเป็น 1 แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะเขียน else if แบบนี้นะครับ ตามด้วยเงื่อนไขอีกอันหนึ่ง ถ้า local word 13 น้อยกว่า 10 นะครับรอบนี้เป็นน้อยกว่านะครับ ค่าของ local word 14 เนี่ย ผมจะให้เป็น 2 นะครับ ถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรเป็นจริงเลย อยู่ก็จะตกมาใน else นะครับ local word 14 ให้มีค่าเป็น 3 แบบนี้นะครับเราลองโฟกัสที่โค้ดตรงนี้กันนะครับ สังเกตว่าเรามีเงื่อนไข 2 อันนะครับ local word 13 ถ้ามันมากกว่า 100 นะครับ ก็คือค่า 101 102 พวกนี้ ค่าของ LW14 เนี่ยจะมีค่าเป็น 1 นะครับ แต่ถ้ามันมีค่าน้อยกว่า 10 ค่าของมันเนี่ยจะเป็น 2 นะครับ หรือถ้าไม่มีอะไรเป็นจริงเลย ค่าก็จะเป็น 3 นะครับ มาลอง test กันดู compile นะครับ ไม่มี error นะ แล้วก็มาลองวาง numeric input นะครับ ของตัว LW13 นะครับไว้แถวนี้ แล้วผมก็เอา LW14 มาแสดงผลลัพธ์นะครับลองทำการ offline simulate ดูนะครับตอนนี้เนี่ยค่าของ LW13 มันเป็น 0 นะครับ มันมีค่าที่มันน้อยกว่า 10 ใช่ไหมครับ ก็เลยมีค่าเป็น 2 ถ้าผมลองให้มันเป็น 101 นะครับ ค่าเป็น 1 ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันอยู่ระหว่างนะครับ ลองให้ค่าเป็น 44 ค่าก็เป็น 3 นะครับ หรือถ้ามันเป็นค่าที่อยู่ระหว่างนะครับ ก็คืออยู่ใน else block ค่าก็เป็น 3 ใช่ไหมครับแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้นะครับ ถัดมานะครับเรามาลองดูเรื่องการวนลูปกันบ้างนะครับทำการเปิด Script Editor ขึ้นมานะครับ ไปที่ตัว script ของเรานะครับ การวนลูปนะครับมีประโยชน์ยังไง เรามาลองดูปัญหากันก่อนแล้วกันนะครับ สมมุตินะครับว่าถ้าผมมี array นะครับ อะไรบางอย่าง เช่น สมมติผมขอเขียนว่าเป็น my data นะครับ แล้วก็มี array อยู่ 5 ตัวนะครับผมไล่ไป 2 4 6 8 10 นะครับ สมมุตินะครับว่าเราอยากจะเอาค่าของ array เนี่ยมา copy ไปใน local word เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่ 20 นะครับ ก็คือค่า 2 ไปอยู่ที่ตำแหน่ง LW 20 4 ไปอยู่ที่ตำแหน่ง 21 6 อยู่ที่ 22 ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่อง loop เนี่ย เราต้องมาเขียนแบบนี้ถูกต้องไหมครับ เราต้องมาเขียน local word 20 เท่ากับ my data 0 แล้วก็ local word 21 เท่ากับ my data 1 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วลองนึกสภาพว่าอันนี้ขนาดแค่ 5 ตัวนะครับ ถ้าเรามี 10 ตัว 100 ตัวการที่มาเขียนแบบนี้มันก็จะเสียเวลาแล้วก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเรียนรู้สิ่งที่เรียกว่า loop นะครับ การเขียน loop เนี่ยเราสามารถใช้ได้ด้วยการใช้ keyword ที่ชื่อว่า for นะครับ for แบบนี้นะครับเวลาเราเขียนตัว loop เนี่ยเราต้องกำหนด 3 อย่างในวงเล็บนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือเป็นค่าเริ่มต้นของ index อะไรบางอย่าง สมมตินะครับว่าเรากำลังทำ loop เนี่ยเราต้องมีการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับมันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะทำการสร้าง index ขึ้นมาหนึ่งนะครับที่เรียกว่า i ชนิดข้อมูลเป็น short นะครับ ผมให้ค่า i เนี่ยเริ่มต้นจาก index 0 ก็เลยเขียนว่า i เท่ากับ 0 ต่อด้วย semicolon นะครับ หลังจากที่เราเขียนค่าเริ่มต้นของ index แล้วนะครับ ให้เราเขียนเงื่อนไขการทำงานของ loop นะครับ เช่น ถ้าเราบอกว่า loop เนี่ยจะทำงานตามจำนวนครั้งของจำนวนข้อมูลที่มีอยู่ใน array นี้ ซึ่งมันมีข้อมูลทั้งหมด 5 ตัวใช่ไหมครับ โดยปกติเนี่ยเราก็อาจจะเขียนเป็น i น้อยกว่า 5 นะครับ ก็คือตราบเท่าที่ i ยังน้อยกว่า 5 เนี่ย ก็คือให้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ แต่นะครับการเขียนแบบนี้เนี่ยมีข้อเสีย เพราะว่าวันหนึ่งสมมุติผมลองมาเติมค่าใน array นี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับก็ต้องถูกแก้เช่นกัน ซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกหลักนะครับ เราควรจะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งนะครับที่ทำการคำนวณความยาวของ array ให้กับเรานะครับ วิธีการคำนวณความยาวของ array นะครับ สามารถทำได้แบบนี้นะครับ ลองเขียนตามดูก่อนนะครับ ผมจะเขียนตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ขอเรียกว่า my data length นะครับ แล้วผมก็ทำการเรียกฟังก์ชันอันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า size of เดี๋ยวเรามาอธิบายกันมันคืออะไรนะครับ ผมเขียน size of my data หารด้วย size of my data ที่0นะครับ ผมทำแบบนี้ไปทำไมนะครับ เราต้องมาอธิบายเรื่องของ size of นิดหนึ่งนะครับ ลองทำงี้ครับ local word 15 เท่ากับ size of my data ดูนะครับ แล้วก็ local word 16 เท่ากับ size of my data 0 นะครับลองเขียนนี้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวทำการคอมเมนต์ข้างล่างนี้ไว้หน่อยนะครับ โอเค จะได้ compile ได้นะครับแล้วก็ทำการสร้างตัวแสดงผลของ LW 15 แล้วก็ 16 ขึ้นมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำการกด offline simulate นะครับ เราไปที่ C language จะเห็นว่าค่าแรกเนี่ยมันคือ size ของ array นะครับ เอ๊ะ แต่ว่า array เราเนี่ยมันมีแค่ 5 ตัวเองทำไมค่าถึงเป็น 10 นะครับ เพราะว่าตัวฟังก์ชัน size of ในภาษา C เนี่ยมันให้ค่ากลับมาหน่วยเป็น byte นะครับ แล้วตัว short array ของเราเนี่ย1 short เนี่ยมันมีค่าความใหญ่2 byte นะครับ 16 บิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีค่าเป็น 10 ไบต์นะครับ เพราะมันคือ5คูณ2นะครับ ส่วน LW16 นะครับ ตัวที่ให้ค่า 2 ออกมาเนี่ยก็คือขนาดของแต่ละค่าใน array นะครับ ซึ่งพอเรากลับมาดูสูตรตรงนี้เนี่ย มันก็คือการเอา 10 หาร 2 เท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ ก็คือได้ขนาดของ array ที่ถูกต้องนะครับแล้วการที่เราเขียนสูตรคำนวณแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มจำนวนของ array ได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแก้ตัวแปร my data length เลย เพราะว่าการคำนวณเนี่ยมันก็ dynamic อยู่แล้วนั่นเองนะครับ พอเรารู้แบบนี้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาทำการกลับมาที่ for loop เรานิดนึงนะครับ เราเนี่ยจะทำการเอาคอมเมนต์ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ทำการเขียนต่อครับ ในเรื่องของเงื่อนไขการทำงานเนี่ย ก็คือจะเป็น i น้อยกว่า my data length แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่อยู่ใน for loop อันที่3เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ให้เราทำต่อหลังจาก loop นี้เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เราบอกให้ i เนี่ยมันเกิดการ increment หรือว่าเพิ่มค่า 1 เข้าไปนะครับนั่นก็คือแปลว่าหลังจากที่มันทำงานโค้ดข้างในครั้งแรกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำการบวกค่า 1 เข้าไปในตัว i จาก0เนี่ยก็จะกลายเป็น1นะครับ แล้วก็กลายเป็น 2 กลายเป็น 3 กลายเป็น 4 พอมันกลายเป็น5เนี่ยเงื่อนไขตรงนี้มันก็คือชน เพราะว่า5นะครับมันไม่ได้น้อยกว่า 5 นะครับ แปลว่าตัว loop เนี่ยก็จะหยุดการทำงาน การทำงานของ loop ก็คือจะเกิดขึ้น 5 ทีนะครับ ซึ่งการที่เราสามารถกำหนดการทำงานของ loop ได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถเอา index i ตรงนี้ไปใช้ทำอะไรต่อก็ได้ ยกตัวอย่างเมื่อกี้เรากลับมาพูดเรื่องการ assign ค่าใช่ไหมครับ ผมต้องการ assign ค่าที่อยู่ใน array เนี่ยเข้าไปที่ local word เริ่มต้นตั้งแต่ 20 ผมก็เขียนว่า local word นะครับ เริ่มตั้งแต่ 20 บวก i เท่ากับ my data i นะครับ ตรงนี้นะครับพอมันทำงานครั้งแรกนะครับ local word นะครับก็จะเริ่มที่ 20 เพราะ i เป็น 0 ใช่ไหมครับ แล้วตัว index i ตรงนี้ก็เป็น 0 เช่นกัน มันก็เลยจะจับ local word 20 บวก 0 ใช่ไหมครับ เท่ากับ my data 0 นะครับ แล้วพอมันทำครั้งถัดไปนะครับ ตรงนี้จาก 0 ก็กลายเป็น 1 ใช่ไหมครับ ไปเรื่อยๆ จนถึง 4 นะครับ แล้วก็หยุด เพราะพอ i เป็น 5 เนี่ย เงื่อนไขมันทำงานไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันจะทำงานแค่ 5 ครั้งตามขนาดของ array นั่นเองนะครับ พอรู้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเช็คดูนะครับ เราลองเช็ค local word ที่ 20 ขึ้นไปกันดูนะครับ ผมลองสร้างนะครับ local word 20 แล้วก็ลองดูที่ 24 เลยนะครับ ดูว่าได้ค่า 2 กับ 10 หรือเปล่านะครับแล้วก็ offline simulate ดูนะครับว่า loop เราเนี่ยทำงานได้หรือเปล่าครับเห็นไหมครับ loop เราเนี่ยสามารถทำงานได้ แล้วก็ assign ค่ากับเรานะครับ การที่เราทำแบบนี้เป็นนะครับจะมีประโยชน์ในตอนถัดไปตอนที่เราพูดเรื่อง barcode นะครับ เพราะว่าพอเราพูดกับ barcode เนี่ยมันต้องมีการเอาค่าพวกตัวอักษรนะครับมาเก็บไปใน memory นะครับแล้วมันก็ต้องเขียนสคริปต์แบบนี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยพอเราพูดถึง barcode นะครับมันก็ต้องพูดถึงตัวอักษรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมีการพูดถึงเรื่องสิ่งที่เรียกว่า char กับ string นะครับเรามาลองดูเรื่องตัวอักษรกันนะครับ การสร้างตัวอักษรในภาษา C เนี่ยเราใช้ตัวแปรที่มีชนิดข้อมูลที่เขียนว่า char นะครับ ผมประกาศตัวแปรชื่อว่า mychar นะครับ แล้วเวลาเราทำการประกาศ char ขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกตัวอักษรเหล่านี้นะครับ มันต้องเป็นตัวอักษรที่เราเรียกกันว่า ASCII นะครับ นั่นคือมันตัวอักษรที่เป็นตัวเลข ตัวภาษาอังกฤษ ตัวเล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรพิเศษบางตัว แต่จะไม่มีภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงการเขียนภาษา C นะครับ ภาษา C ที่พูดถึงเรื่อง ASCII นะครับ เราใช้ได้เฉพาะภาษาอังกฤษกับตัวเลขนะครับ แล้วเวลาเราทำการประกาศตัวแปรนะครับ ให้เราเขียนฟันหนู 1 ตัวตามด้วยตัวอักษร 1 ตัวนะครับ แบบนี้นะครับก็คือเป็นการสร้าง character ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แต่การที่เรามี character แค่ตัวเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการทำงานขนาดนั้นนะครับ เราต้องเอาตัวอักษรหลาย ๆ ตัวเนี่ยมาต่อกัน เป็นสิ่งที่เรียกว่า string นะครับ มันถึงจะมีความหมายใช่ไหมครับ เช่น barcode ของสินค้าครับ A B C 1 2 3 อะไรมาต่อกันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียน string หรือว่าตัวอักษรที่มีหลายตัวเนี่ยนะครับ ในภาษา C นะครับ ก็คือเป็น char array นั่นเองนะครับ เช่น ผมเขียนว่า my string ต่อด้วยกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ พอเราเขียนแบบนี้เนี่ยแปลว่าตัวอักษรมันสามารถมาต่อกันแล้วได้ใช่ไหมครับผมก็สามารถเขียนเป็นฟันหนู 2 ตัวนะครับ อันนี้คือเป็นการเขียน string นะครับ อาจจะเขียนอะไรก็ได้ครับ IoT HMI แบบนี้นะครับ สามารถ compile ได้ผ่านนะครับคราวนี้คำถามถัดมาก็คือหลังจากที่เราได้ string แล้วเราเอามาแสดงผลยังไงในตัวหน้าจอ HMI เรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิธีที่มันผิดพลาดกันก่อนนะครับ คือถ้ามันเป็นแค่ char เนี่ยการแสดงผลเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันคือตัวอักษรที่มีแค่ตัวเดียว มีขนาด2ไบต์นะครับ แต่พอเป็น string เนี่ยนะครับ ผมลองดูนะครับผมลองเอา local word ที่ 25 นะครับ มีค่าเท่ากับ mychar ก่อนนะครับ อันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่พอเราเอา local word ที่ 26 นะครับ เท่ากับ my string นะครับทำงาน compile นะครับ จากนั้นเนี่ยลองมาที่ตรงนี้ดูนะครับ แล้วเราลองหันมาดูทางขวานี้หาคำว่า ASCII display นะครับ ลองแสดง LW 25 นะครับ แล้วก็ copy ใหม่ตัวหนึ่ง แล้วก็ลองสร้างที่ 26 ดูนะครับ แล้วลองทำการ offline simulate นะครับ จะเห็นว่าตัว A เนี่ยที่เป็น char ตัวเดียวมันแสดงได้ แต่พอเป็น string เนี่ยมันมีปัญหานะครับเดี๋ยวจะมาพูดกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ ซึ่งการที่เราจะสามารถมาแก้ปัญหานี้ได้นะครับ เราต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันนิดหนึ่งนะครับ เวลาทำการเขียนภาษา C นะครับ มันก็จะมีหลายครั้งนะครับที่เราไปเรียกฟังก์ชันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เช่นเราเขียน size of ตามด้วยวงเล็บ แล้วเราก็ป้อนอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ย จริงๆแล้ว size of ก็เป็นฟังก์ชันที่ทำการคำนวณความใหญ่ของข้อมูลใช่ไหมครับ มันจึงทำให้เราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ซ้ำๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีฟังก์ชันอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ string นะครับ ซึ่งก่อนที่จะใช้มันนะครับ ผมก็อยากให้นักเรียนทุกท่านเนี่ยเข้าใจวิธีการเขียนฟังก์ชันด้วยตัวเองก่อนนะครับ วิธีการเขียนฟังก์ชันนะครับ ให้เรามาดูที่ subscript ตรงนี้นะครับทำการคลิกขวา add subscript และตั้งชื่อฟังก์ชันของเรานะครับ สมมุติเรามาลองพูดถึงฟังก์ชันแบบ simple simple ก่อนนะครับ สมมุติเราอยากให้ฟังก์ชัน increment ทำการบวกค่า 1 ขึ้นไปให้กับจำนวนเต็มนะครับ เราก็ลองมาเขียนดูนะครับฟังก์ชันเป็น increment นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องเขียนว่าฟังก์ชันเราเนี่ยมันจะทำการคืนค่าข้อมูลชนิดอะไรออกไปนะครับ เช่น ตรงนี้ถ้าเป็น short ก็คือคืนค่าที่เป็น 16 บิตกลับไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของฟังก์ชันนะครับ ก็คือชื่อเราตั้งเมื่อกี้ increment แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราเรียกว่า parameter นะครับ คือเรามีฟังก์ชันเนี่ยสามารถรับ input ได้นะครับ แล้วก็ทำอะไรบางอย่างกับ input นั้น แล้วก็คืนค่าออกไปนะครับ เช่นเดี๋ยวตัว input ที่มันสร้างขึ้นมาให้เราเนี่ยมันแทนชื่อว่า n param ให้กับเรานะครับ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนชื่อมันนะครับเป็น number นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วในโค้ดข้างในนี้นะครับ เราก็สามารถมาทำอะไรก็ได้กับ number ตรงนี้ เช่นนะครับ สมมติถ้าผมลองเขียนว่า short new number เท่ากับ number บวก1นะครับ คือผมเอา number เนี่ยที่ถูกป้อนเข้ามาในฟังก์ชันนี้บวก1นะครับ แล้วผมก็ทำการ return นะครับ อันนี้เป็น keyword ต่อจาก return เนี่ยก็คือเราระบุว่าเราจะคืนค่าอะไรออกไปนะครับ ผมก็จะคืนค่าที่เราบวก1ไปแล้วคือ new number ออกไปนะครับทำการ compile นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้งานดูกลับมาที่ตัว script c basic 2 เหมือนเดิมนะครับ การที่เราจะเอาฟังก์ชัน increment เมื่อกี้มาใช้ได้นะครับ เราต้องทำการ import มันเข้ามาก่อนข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเราสามารถทำการเขียน hash include ตามด้วยฟันหนู แล้วก็ชื่อของฟังก์ชันนะครับ increment.c เพราะเป็นไฟล์ภาษา C นะครับ ลอง compile ดูนะครับ พอทำอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำการเรียกฟังก์ชัน increment ได้นะครับ เช่นผมลองทำแบบนี้ดูนะครับ ใน loop เมื่อกี้ของเรานะครับ ที่เรามีการจัดค่า my data เท่ากับ local word 20 เป็นต้นไปเนี่ย เรามาลองป้อน my data i เนี่ยเข้าไปในฟังก์ชันเมื่อกี้ดีไหมครับ ให้เราเขียนอย่างนี้นะครับ เราเขียนชื่อฟังก์ชันครับ increment วงเล็บ แล้วก็ป้อนสิ่งเนี้ยนะครับ เข้าไปแล้วอย่าลืมปิดวงเล็บด้วยนะครับ แล้วก็ compile นะครับ แปลว่าใน loop เนี่ยก็คือจะมีการใช้ฟังก์ชันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการบวก 1 ของทุกค่าที่เราทำการจัดมันเข้ากับ local word ที่ 20 เป็นต้นไปใช่ไหมครับ แปลว่าค่าที่แสดงผลเนี่ยก็ควรจะเป็น 3 5 7 9 11 ใช่ไหมครับลอง compile แล้วก็ลอง simulate ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงข้างล่างตรงนี้มี 3 กับ 11 นะครับ อันนี้คือผ่านการ increment มา แล้วฟังก์ชันนี้ก็สามารถถูกใช้ซ้ำได้นะครับถัดมาเนี่ยพอเราเข้าใจเรื่องฟังก์ชันแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันที่สำคัญในตัว HMI ในการทำงานกับ string นะครับ นั่นคือฟังก์ชันที่ชื่อว่า memcpy นะครับ ย่อมาจากคำว่า memory copy นะครับ ตัว memcpy เนี่ยมันจะรับพารามิเตอร์อยู่ 3 ตัวนะครับ1เนี่ยก็คือตำแหน่งของข้อมูล 2เนี่ยก็คือ string ที่เราสนใจ แล้วก็ 3 คือขนาดของข้อมูล มาลองดูตัวอย่างก่อนแล้วอธิบายให้ฟังนะครับ เราลองเขียนคำว่า local word บวก 30 นะครับ แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ที่ 2 นะครับ my string แล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ที่ 3 strlen ย่อมาจากคำว่า string length นะครับของ my string นะครับ แบบนี้นะครับลอง compile ก่อนว่าผ่านหรือเปล่าผ่านนะครับ มาลองดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ สิ่งที่ตัว memcpy นี้ทำนะครับ ก็คือจะเอา string นะครับที่ชื่อ my string เนี่ยมาใส่เข้าไปในข้อมูล เริ่มตั้งแต่ข้อมูลตำแหน่งของ local word 30 นะครับ เป็นจำนวนความยาวของ string การที่ผมใช้ตัวฟังก์ชัน string length เนี่ย มันก็คือเป็นการหาความยาวของ string มาให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปทำการคำนวณด้วยตัวเองนะครับ หรือจะคำนวณก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัวภาษา C เนี่ยมันมีฟังก์ชันพื้นฐานที่เราใช้อยู่แล้ว เราก็แค่ต้องรู้แล้วก็ใช้มันให้เป็นนะครับการที่ทำแบบนี้นะครับ มันจะ copy memory ไปที่ตำแหน่ง local word 30 นะครับทำงาน compile นะครับ แล้วก็ลองทำการ copy ตัว ASCII display ขึ้นมาดูนะครับ แล้วก็ทำการ modify นึงครับ ว่าเดี๋ยวตัวความยาวของตัวอักษรเนี่ยจะยาวขึ้นนิดนึงนะครับ ผมว่าเผื่อไว้หน่อย แล้วก็เปลี่ยนจำนวนตัวอักษรที่แสดงนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ เรากำลังแสดง LW 30 ใช่ไหมครับ ที่เรา copy string มาเมื่อกี้ แล้วก็ทำการ offline simulate นะครับ เห็นไหมครับคำว่า IoT HMI เนี่ยก็ถูกแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้แปลว่าเราสามารถเอา string เนี่ยมาแสดงผลที่ตัวหน้าจอ HMI ของเราได้แล้วนะครับ หากเราดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แปลว่าตอนนี้เนี่ยทุกท่านเนี่ยได้พอมีพื้นฐานภาษา C กันมาแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเอาความรู้ที่เราเรียนในคลิปนี้กับตอนที่แล้วนะครับ มาประยุกต์ใช้งานกับตัว Barcode Scanner นะครับเราเจอกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ